เป้าไม่โดนหัวพระเจ้า กระสุนมันโดนได้ยังไง กระสุนบลูทูธหรอ แล้ว VALORANT เพิ่งเข้าซี game ด้วยท่านผู้ชม ไปเรียกมันมาติดทีมชาติด่วนเลย ต้องการตัวมัน ทีมชาติต้องการตัว สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Channel ZzMan นะครับ และคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าผู้เล่น VALORANT คนนี้เนี่ยเขาเก่งจริง หรือว่าเขาเนี่ยใช้ hack ใช้โปรแกรมช่วยเล่น ถึงได้ยิงคมขนาดนี้เนี่ย คือเรื่องราวนี้นะครับมันเริ่มมาจากกลุ่ม VALORANT Thailand Community นะครับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับได้ไปโพสต์คลิปวิดีโอของตัวเองเอาไว้นะในการเล่น VALORANT พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าโดนแบนได้ยังไง อือหือแค่แคปชั่นเนี่ยก็ชวนให้ติดตามเข้าไปดูแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยยิงขนาดนี้เนี่ยเขาโดนแบนได้ยังไงนะครับซึ่งคนในกลุ่มเนี่ยก็ให้ความสนใจกับคลิปนี้นะครับอย่างล้นหลามฮะพร้อมกับคอมเมนต์ไปมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คอมเมนต์ครับผมซึ่งผมกดดูคอมเมนต์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอกฉันท์เลยครับคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผู้เล่น VALORANT คนนี้เนี่ยเขาเก่งจริงหรือว่าใช้ hack กันแน่นะครับแต่ก่อนจะไปดูฮะอะไรครับผมแสงสีฟ้าแบบนี้เนี่ยก็ต้องแว่น Ophtus ดีครับรุ่น Phantom ที่ผมใช้อยู่ครับผมโค้งมนด้วย laser cut นะฮะแข็งแรงครับเพราะทำจากวัสดุพรีเมียมครับและที่สำคัญนะครับแว่น Ophtus เนี่ยสั่งตัดแว่นสายตาได้ด้วยนะครับทักเข้าไปที่เพจ Ophtus ได้เลยนะครับผมใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ rank อะไร rank สูงสุดของผมคือประมาณ Im สอง Im สามแต่ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคลิปเต็มใน YouTube เขาเลยดีกว่านะครับคือเขาตั้งชื่อคลิปว่า VALORANT Aimbot อี เอ็กซ์ อี นะ ซึ่งคอมเมนต์ก็ผมลองไปอ่านดูแล้วครับก็เรียกได้ว่าก็ในทิศทางเดียวกันครับเป็นเอกฉันท์นะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมขออนุญาตวิเคราะห์ไปทีละช็อตเลยนะครับอาจจะมีหยุดแล้ววิเคราะห์กันบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมี slow motion ดูกันแบบช็อตต่อช็อตเลยดีกว่านะครับ มาครับโกจังหวะนี้ เลน่าหลุดเหรอ นี่น่าจะหลุดนะครับถ้าเป็นแบบนี้
ครับโคตรแม่น
ไม่ยิงสแกนด้วยนะ
เกินไปครับ
ลองมาดูทีละช็อตนะครับคือช็อตแรกช็อตเนี้ยผมว่าปกตินะแต่ช็อตตรงเนี้ยครับที่อ่าวัดหน้า A ตรงเนี้ยคือมันเป็น คือมันเป็นมุมวัดเลยนะครับมุมนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นใน rank ระดับสูงเนี่ยเขาจะจ่ายของมาเคลียร์ก่อนนะครับซึ่งฝั่งนู้นอ่ะเฟดเขาเหมือนจะจ่ายสแกนมาเคลียร์นะครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ย peek ออกมาก่อนดูครับ ดูดิ เขายิง
ครับ โคตรแม่น
ดูอ่ะ โอ้
เกินไปครับ
คือ เขายิงทันได้ยังไงอ่ะยิงทันได้ยังไงครับสามหัวคือมันเหมือนเหมือนศัตรูวิ่งผ่านเป้าครับปุ๊บ หัววิ่งผ่านปุ๊บหัว ดูครับสังเกตดูนะ เดี๋ยวดูนะครับ ช็อตแรก ศัตรูไซเฟอร์วิ่งผ่านมาหัว วิ่งเข้าเป้าคือ
ครับ
ปุ๊บคือหัวเลยนะ
แมน
แล้วไม่ยิงสแกนด้วยนะครับยอมโดนสแกนนะทำให้อีกสองตัว peek มานะครับ และเลสมาปล่อยรถ เฮ้ย นี่มัน reflex วัยรุ่นนี่หว่านะผู้ชมคือต้องบอกแบบนี้นะครับต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจด้วยนะครับด้วยความที่มันเป็นเฉพาะไฮไลท์ไงไฮไลท์เนี่ยก็คือตัดช็อตที่เราแบบยิงได้ยิงสวยๆมาอันเนี้ยก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับว่าผู้เล่น VALORANT คนนี้เขาอาจจะเอาเฉพาะคัดมาแล้วว่าช็อตเนี้ยอาจจะฟลุกหรือว่าอาจจะดวงด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ด้วยความที่เขาเอาคลิปแบบนี้มาโพสต์แล้วถามว่าโดนแบนได้ยังไงแน่นอนว่าคนใช้ hack ใช้โปรหรือว่าทำผิดกฎของเกมเนี่ยมันก็ต้องโดนแบนเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปเลยครับ
เกินไปครับ
อันนี้เหมือนจะกดเสมอด้วยนะเหมือนมีคนหลุดหรือเปล่าอันนี้ผมเออมีคนหลุดจริงๆนะครับยังดีนะฝั่งเขาหลุดนะครับคือถ้าหลุดไม่เกินสองราวแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่เกินสองราวแรกสามารถขอรีเกมได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปกันเลยครับ มุมเดิมครับอุ้ย สามหัวท่านผู้ชมขออนุญาตกลับไปดูวัดหน้า เอ ด้วยความมั่นใจเดี๋ยวผมขอ slow สุดๆเลยดีกว่า ปาระเบิดมาไม่ถอยด้วยนะมั่นใจวิ่งผ่าเอ้ยเหมือนเขายิงก่อนด้วยป่ะท่านผู้ชมเซี่ยวหวีอ่ะอันนี้คือแบบ slow สุดๆแล้วนะจากแพลตฟอร์ม YouTube เลยนะครับอันนี้คือแบบ slow ให้สุดๆแล้วนะครับ เลสปาระเบิดมาเคลียร์หน้า A ดู หัวสองหัว หุย คือเหมือนเขาตั้งเป้ารอไว้นะครับคือศัตรูวิ่งผ่านเป้าปุ๊บปั้งหัวศัตรูวิ่งผ่านเป้าปั้งหัว ว้าว สามหัวครับอันนี้คือมันเป็นมุมวัดอยู่แล้วนะคือเลสฝั่งนู้นก็เหมือนจะเหมือนจะรู้ตัวนะครับว่าว่าโดนแบบนี้บ่อยนะเขาปาระเบิดมาเคลียร์หน้าหน้าเอเพื่อนแล้วนะแต่เพื่อนยังพีคนะครับ ถือว่าเอาเรื่องนะช็อตนี้
เกินไปเปล่าอ่ะ
นี่ไงเคลียร์โซว่าอันนี้ปกตินะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ โดดลงมา What ผมขอ slow ดูอีกรอบได้ปะ อันนี้เขาตัดบังหน้าจอด้วยนะ เป้าไม่โดนด้วยนะท่านผู้ชม ดูเป้าเขานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในจอเห็นไหมอันนี้คือเป้าเขานะครับตรงเมาส์ผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเอาเมาส์ไว้นะครับอันเนี้ยตรงที่ผมชี้เมาส์ไปเนี่ยคือเป้าเขานะครับเดี๋ยวดูใหม่ตั้งแต่แรกเลย ดูนะครับ สังเกตดูเป้าเขานะ เป้าไม่โดนหัวพระเจ้า กระสุนมันโดนได้ยังไง กระสุนบลูทูธหรอ เฮ้ย แล้ว VALORANT เพิ่งเข้าซี game ด้วยท่านผู้ชม ไปเรียกมันมาติดทีมชาติด่วนเลย ต้องการตัวมัน ทีมชาติต้องการตัว โอ้ ยิงแบบนี้ ดูเป้าไม่โดนหัวด้วยซ้ำด้วยซ้ำครับดูครับ ตรงมาเนี่ย และเจ็ตมันแดดไปก่อนนะ เนี่ยมันลั่นไปไม่โดนหัวครับ และเจ็ตแดดฉีกเป้าไปเป้ามันยังตามไปด้วยนะ ท่านผู้ชมเรียกมันมาคัดซี game ด่วนเลย <laughs> ยิงแบบนี้ ไปดูกันต่อครับ
เดี๋ยวกูตายอีกใช่ไหม
เขาวางเป้าแบบนี้กันนะ คือต้องบอกแบบนี้นะครับด้วยความที่เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม เอฟ พี เอส ใช่ไหมครับ เกมยิงเกม shooting เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าในพื้นฐานการเล่นการเข้าใจการเล่นปกติเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับที่แบบระดับสูงแล้วนะเขาจะวางเป้าไว้ตรงที่ศัตรูจะออกมาเสมอครับเขาเรียกว่ามันเป็นมุมวัดอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าศัตรูยังไงก็ต้องปล่อยของแฟดหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมาเช็คเราแน่ครับเขาถือ Sheriff ตอนที่เขาแพ้ไปราวแพ้ไปสองราวแบบนี้เขาไม่มี full buy ด้วยนะเขาเอามาเป็นแบบเกาะเล็กกับ Sheriff แบบนี้แสดงว่าเขามีความมั่นใจที่จะวัดมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่า
เออ
อันนี้นะโอ้โห
เออรักน้อง
สองหัวอันนี้ก็อยู่ในไฮไลท์ Facebook ในกลุ่มนะครับที่เขาโพสต์ไป
ถอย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 
โอ้โหสามหัว แฟดถอยมา กดผีถอยมาโอ้โห ช็อตนี้ เป้าไม่ตรงด้วยอ่ะ ดูเนี่ยมัน slow ให้ดูเลยเนี่ย โอ้โห คือกระสุนมันลั่นก่อนที่เขาจะซูมอีกนะครับอันนี้เขาได้ยิงเองหรือเปล่าเนี่ย เขาลั่นไวมากท่านผู้ชม ผ่านเป้าปุ๊บตายครับ
เอาไม่ได้ตัวนึง
โอ้โหเก็บเอ็ดครับช็อตนี้ มุมวัดอีกแล้วนะมุมนี้มุมจุดขายเลย
โอ้ยช็อตให้ครับ ตัด
โอ้โห
รับอยู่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 
โอเคเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูตอนที่เขายิงแชมเบอร์หน่อยดีกว่า หุยเขาลั่นก่อนที่แชมเบอร์จะโผล่มาเต็มตัวอีกอะ ดูนะครับโผล่มาแค่หัวไหล่เขาลั่นแล้วอะ เนี่ย ลั่นโอ้โห อย่างกะเห็นแม่นอย่างกะจับวางท่านผู้ชม แล้วไปดูช็อตโอเมนครับตอนที่เขายิงโอเมน ดู วางเป้ารอครับ วางเป้าเขาชิดมุมมากเลยนะ อุ้ยเขาลั่นก่อนหรือเปล่าวะมันเห็นอะไรวะน่ะ ดู น่ะ เขาลั่นไม่ตรงนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยช็อต
โอ้โห คมจัด ถ้ายิงแบบนี้เนี่ยทีมชาติจะมาอยู่ไหนครับเนี่ย
ตันใช่ไหม
ไปรับอยู่ไปรับอยู่ไปรับอยู่ไปรับมิน
ดูครับ มุมแคบนะ อัพดาบขึ้นมาหา โอเค โอ้โหคม โอเค ยิงไปโดนตัวหลังเป็นเจ็ต หนึ่งหัว โอเคช็อตแบบนี้ยังปกตินะ นี่ครับช็อตในไฮไลท์ พยายามสแปมเข้า smoke โอ้โหช็อตนี้ Sheriff เข้าหัวด้วยท่านผู้ชม ดูครับอาจจะฟลุกก็ได้นะด้วยความที่มันเป็นไฮไลท์ไงโอ้โหไปเล่นมาสิบเกมแล้วได้ไฮไลท์ช็อตนี้มาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า Sheriff เข้าหัวทะลุ smoke ครับ วางเป้าเนี้ยบจริงครับ Guardian โอ้โห Guardian มันเป็นแบบยิงปั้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 งทีละนัดนะครับ และเข้าหัว Viper ที่เปิด ulti
น้องใช้ตัวหนึ่ง
สุ่มๆไปอันนี้ก็อาจจะดวงก็ได้นะว่ามันเป็นไฮไลท์ไฮไลท์ที่เขาตัดมานะครับ มุมนี้ โอ้โห โอเค โอเค ยังปกติอยู่นะ อุ้ยสองหัว อันนี้เขา line up กันมานะครับ ดูอันนี้ยังดูปกติอยู่นะ โอเคอันนี้ยิงตัวนะครับ เขาไปยิงไอ Viper หุย เขาเห็นอะไรอ่ะมันเขาเปิดเสียงมาหรอโอเมนเปิดเสียงมาหรือเปล่า โอ้โห คมจริงช็อตนี้ ซูมซะด้วย back site มีหนึ่งตัว โอเคช็อตนี้ยังดูปกติดี อือหือ โอเคดูปกติ Marshal อือหือ control spray control หลังมาตัวหนึ่ง เหลือโอเมนคนเดียว ต้องไปกู้หรือเปล่าต้องกู้ไม่มีแล้วมาจากทางกาลาด สวย เฮ้ย sense เกมมันดีนะท่านผู้ชม เฮ้ย stun โผล่มายิงโผล่มายิง เห็นอะไรวะน่า ถึงก็ต้องขอดูอีกรอบ อันนี้เหลือสองหนึ่งเหลือแอตตาแอตตากด skill stun เขาติด stun นะ จังหวะนี้ กูได้ครึ่งหนึ่งลุกขึ้นมายิง Phantom ด้วยครับท่านผู้ชม คือด้วยสถานะ stun ในเกม VALORANT เนี่ย มันทำให้แบบปืนมันมันยิงออกช้านะครับ อัตราการลั่นกระสุนเนี่ย มันจะลดลงแบบแทบยิงไม่ได้เลยนะหุยด้วยความที่เป็นไฮไลท์ก็อาจจะฟลุกก็ได้มั้ง ฟลุกแหละ วางเป้ารอ ยังไงชอยังไงชอยิงก่อนเลยไอ้หนุ่ม มันยังไม่โผล่มาเลยเองยิงรอแล้วเหรอ มันเปิดเสียงมาเหรอวะ ดูทุกคน ดูดิ เขาลั่นไปก่อนหนึ่งนัด ดูนะ ก่อนโผล่ ปัง ลั่นไปก่อนหนึ่งนัดท่านผู้ชม อันนี้สโลจะจัดเลย ดูดิ ว้าว สุดจัด มีการยิงยิงก่อนด้วยนะ ดูตัวต่อไป วางเป้ารอเลยนะครับ อือหือ เพื่อนจะมาเก็บปืน วางเป้าชิดกำแพงมากครับ สังเกตดูครับ เนี่ยถ้าวางเป้าชิดกำแพงแบบนี้ มันยิง โอ้โหเขาโผล่มา พอดี มันยิงทันยากมากนะครับ ถ้าวางชิดแบบเนี้ย โอ้โห แต่ละช็อตเข้าหัว ข้างบนโผล่มา โอเค ยิงอย่างนานเลย เดี๋ยวกลับไปดูปกติ อือหือคม โอ้โหคม อันนี้ที่เขาบอกนะครับว่าโดนแบน เขาโดนแบนนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้ hack เนี่ย เขาจะใช้ hack ประเภทไหน เขาใช้ hack อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆ แล้วการใช้โปรแกรมช่วยเล่น หรือการใช้ hack มันมีหลายประเภทครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ยคือ wall hack หรือว่ามองทะลุกำแพงกับ aimbot หรือโปรล็อกหัวนั่นเอง แต่ที่เราได้ดูไปในคลิปนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นพวก Trigger Bot ที่ผมเคยเห็นตั้งแต่สมัย ซี เอส โก แล้วแหละครับ แล้ว Trigger Bot เนี่ยมันแตกต่างจาก aimbot ยังไง ต้องขออธิบายแบบนี้นะครับว่า aimbot เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับว่ามันจะล็อกเป้า มันจะสามารถตั้ง เอฟ โอ วี หรือรัศมีในการล็อกเป้าได้ อย่างในรูปนี้นะครับที่ผมให้ดูไปไอ้วงขาวๆเนี่ยมันคือ เอฟ โอ วี ที่เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะเอาวงใหญ่แค่ไหน ถ้าศัตรูเข้ามาในระยะวงสีขาวที่เราตั้งไว้ มันจะสะบัดเข้าหัวทันที แต่เราต้องกดยิงเองนะครับ ส่วน Trigger Bot เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ ถ้ามีศัตรูเดินเข้ามาในเป้าเราเมื่อไหร่ มันจะยิงให้เอง อย่างในคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เปิดโปรเนี่ยเราก็จะต้องวางเป้าและกดยิงเอง แต่ถ้าเราเปิดโปรเราแค่วางเป้าและให้ศัตรูวิ่งเข้ามาในเป้าเรา และมันจะยิงเองให้อัตโนมัติครับ ซึ่งมันจะส่งผลให้เราเนี่ยยิงไวม มากๆ และในคลิปที่เราได้ดูไปเนี่ยมันยิงไวมากครับ ขนาดวางเป้าชิดขอบกำแพงขนาดนั้น มันยังยิงทันน่ะ ซึ่งในคอมเมนต์และคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ลงความเห็นว่ามันใช้ trigger bot อย่างแน่นอน และทุกคนเลยครับ คิดว่าผู้เล่น VALORANT คนนี้เนี่ยเก่งจริง หรือว่าใช้ hack ในการช่วยเล่น คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย